สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเรียน รายวิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในบทที่ 8 เรื่อง ภูมิใจภาษาไทยของเรา บทเรียนนี้ท้าทายในการอ่านมากค่ะ เพราะคำศัพท์ในบทอ่านบางคำอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน บางคำนั้นเขียนเหมือนกัน แต่กลับอ่านออกเสียงต่างกัน โอ๊ย แค่คุณครูพูดก็งงกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากหายงง ต้องตั้งใจอ่าน และสังเกตคำให้ดีนะคะ ว่าคำไหนอ่านอย่างไร ส่วนเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นอย่างไร สนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่อง คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของบทเรียนในวันนี้ ให้นักเรียนได้ทราบกันก่อนนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้ถูกต้องตามอักขรวิธี และ 2. เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องที่อ่าน และตอบคำถามได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้ทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงพร้อมสำหรับการอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเริ่มต้นอ่านเรื่อง ภูมิใจภาษาไทยของเรากันเลยค่ะ บทที่ 8 ภูมิใจภาษาไทยของเรา บทนี้ชี้คุณค่า เรื่องภาษาน่าภูมิใจ เรามีภาษาใช้ คู่ชาติไทยมาเนิ่นนาน พ้องรูปและพ้องเสียง อีกสำเนียงคำพื้นบ้าน บางคำก็งดอ่าน แม้เห็นเรียงเคียงกันมา รัฐบาลประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเหมือนเช่นทุกปี เช่น การโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความ และคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง การจัดป้ายนิเทศ แสดงผลงานของนักเรียน เด็กๆ มาช่วยกันเตรียมงานล่วงหน้าในวันหยุด น้ำผึ้งและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่จัดป้ายนิเทศ พากันมาแต่เช้า เอ๊ะ ป่านนี้ทำไมตู่ไม่มาสักที เห็นว่าจะไปซื้อไส้กรอกปิ้งแล้วหายไปเลย มาโน่นแล้ว เป็นอะไรตู่ หน้ามุ่ยเลย แล้วไส้กรอกล่ะ ตู่ชูไส้กรอกให้เพื่อนดู พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ดูสิ เราบอกแม่ค้าว่า เอาไส้กรอกไม่ไหม้6ไม้ แต่แม่ค้าเอาไส้กรอกไม่ไหม้มาให้เราทั้งนั้นเลย ขอเปลี่ยนก็ไม่ยอม แม่ค้าบอกว่า ก็เราสั่งอย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้ไป เพื่อนๆงงไปชั่วครู่ แต่แล้วก็หัวเราะกันจนแทบกลิ้ง ไม่ไม่กับไม่ไม่เสียงเดียวกันนี่นา ขณะที่เด็กๆกำลังตัดตัวอักษรเตรียมจัดป้าย เสียงใครคนหนึ่งบ่นดังๆ สระโอหายไปไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เป้งได้ยินเสียงแว่วๆ รีบหันมาตอบทันที โอไปตักน้ำที่สระ จบคำพูดของเป้ง เพื่อนๆหัวเราะกันตัวงออีก สระโอจะเดินไปสระน้ำได้อย่างไรเป้ง เราถามหาตัวสระ ไม่ได้ถามหานายโอ ถึงวันงาน โรงเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนร่วมกิจกรรมตามความสนใจ แก้วตาสนใจการแต่งเรื่อง จึงเดินไปดูป้ายที่จัดแสดงผลงาน มีเรื่องหนึ่งที่แก้วตาชอบ คือเรื่องคุณย่าของฉัน ผู้เขียนนำคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน มาแต่งเรื่องได้อย่างน่าสนุก คุณย่าของฉัน คุณย่าเกิดวันพุธ ท่านชอบไปวัดทุกวันศุกร์ เอาดอกพุธสีขาวกลิ่นหอม ไปบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คุณย่าบอกว่ามีความสุขที่ได้ทำอย่างนั้น ถ้าตรงกับวันพระ จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา คุณย่าบอกว่าได้ฟังทีไรเหมือนได้รับรางวัล เพราะพระธรรมจะช่วยให้มีปัญญา แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คุณย่าจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้แก่ลูกหลานด้วย พอกลับจากวัด คุณย่าบอกพ่อว่า วันเสาร์นี้ถ้ามีเวลาว่าง ให้ช่วยตัดหญ้าบริเวณเสาไฟฟ้า ใกล้ต้นหว้าที่ท่าน้ำหน้าบ้านด้วย มันรกมากไม่น่าดู คุณย่าสงสัยว่าบริเวณนั้นนอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์มีพิษแล้ว ยังอาจเป็นที่หลบซ่อนของคนเกเร ไม่ซื่อสัตย์และติดยาเสพติดอีกด้วย ทุกคนมีคุณค่า ไม่ควรเป็นค่าของยาเสพติด เพราะมันจะฆ่าเราในภายหลัง ตูกับโอมีความแม่นยำเรื่องการอ่านออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำและคำที่มีรอ ลอ ทั้งสองคนนี้จะได้รับคำชมอยู่เสมอ ดังนั้น ตูกับโอจึงสนใจสมัครแข่งขันอ่านออกเสียง ตูได้ใบอ่านดังนี้ ปักเป้า ว่าวลอยคว้าง ดูเบื้องล่าง ปลาปักกะเป้า ดุมรถ เรียกว่าเพลา ช่างเงียบเหงา เพลาเย็น กะรี ตามควานไป กรีกุ้งใหญ่ แหลมแลเห็น พลีชีพ เกียรติสูงเด่น พลีกรรม นำสุขใจ โอได้ใบอ่านดังนี้ ใต้ต้นสะเหลาใกล้เสลาก้อนใหญ่ มีเด็กๆมากมาย แห่แหนมาแข่งขัน ควานหาจอกทองคำที่อยู่ในบ่อน้ำ ซึ่งมีจอกแหนเต็มไปหมด ผลปรากฏว่า ทั้งตู่และโอได้รับรางวัลทั้งคู่ มีนักเรียนหลายคนที่มาสมัครอ่าน แต่ไม่ผ่านเกณฑ์ ต่างมารุมซักถามทั้งคู่ว่าอ่านอย่างไร เพราะมีบางคำที่สะกดเหมือนกัน ตูและโอจึงบอกวิธีสังเกตความข้างเคียง และฝึกอ่านในใจก่อนที่จะอ่านออกเสียงคำนั้น เด็กๆได้ฟังก็พอใจ เด็กๆพูดกันว่ากิจกรรมภาษาไทยนี้สนุกดี ไม่น่าจะมีเฉพาะวันภาษาไทยแห่งชาติเท่านั้น น่าจะมีทุกวัน เพราะภาษาไทยเป็นภาษาของเรา เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคนควรภูมิใจ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนอ่านทันและอ่านได้ถูกต้องทุกคำไหมคะ ถ้าอ่านได้ถูกต้อง คุณครูก็ต้องขอชมเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใครอ่านได้ถูกต้องทุกคำ อ่านได้ทันยังไงก็คอมเมนต์มาบอกคุณครูแพรวากันได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนอ่านเรื่องจบไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าสู่ช่วงลองทำดู หนูทำได้กันเลยค่ะ ช่วงนี้เพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนของคุณครู สามารถอ่านจับใจความและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้หรือไม่นั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข้อที่1กันเลยนะคะ ข้อที่1 คำถามมีอยู่ว่า วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันใด กอไก่ วันที่ 9 กรกฎาคม ขอไข่ วันที่ 18 กรกฎาคม หรือคอควาย วันที่ 19 กรกฎาคม หรืององู วันที่ 29 กรกฎาคม นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ คุณครูแพรวาให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะสำหรับข้อนี้ วันภาษาไทยแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราไปต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2ถามว่า น้ำผึ้งและเพื่อนๆได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไร ในการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ กอไก่ จัดป้ายนิเทศ ขอไข่ เตรียมงานด้านการต้อนรับ คอควาย จัดร้านค้า หรืององู รำอวยพรเปิดงาน ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ ข้อคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ น้ำผึ้งและเพื่อนๆได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่จัดป้ายนิเทศในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่3กันเลยนะคะ ข้อคำถามข้อที่3ถามว่า โรงเรียนของน้ำผึ้งจัดกิจกรรมอะไรบ้างเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ กอไก่ การโต้วาที ขอไข่ การประกวดเรียงความ คอควาย การประกวดการอ่านออกเสียง หรืององู ถูกทุกข้อ ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณครูแพรวาให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ ข้อคำตอบของข้อนี้ก็คือข้ององู ถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโต้วาที การประกวดเรียงความ หรือ การประกวดการอ่านออกเสียง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนของน้ำผึ้งจัดในวันภาษาไทยนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 4 กันเลยนะคะ สำหรับข้อคำถามข้อที่ 4 นั้นมีอยู่ว่า ตูและโอได้รับรางวัลจากการประกวดกิจกรรมใด กอไก่ การโต้วาที ขอไข่ การประกวดการอ่านออกเสียง คอควาย ทายปัญหาและตอบปัญหา หรืององู การประกวดเรียงความ ตอบกันได้ไหมคะข้อนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ สำหรับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ตูและโอได้รับรางวัลจากการประกวดการอ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ สำหรับข้อคำถามข้อที่ 5 นี้นะคะ ข้อคำถามข้อที่ 5 นี้คุณครูจะไม่อ่านตัวเลือกให้นักเรียนฟังนะคะ เพราะว่าถ้าอ่านก็เหมือนเป็นการเฉลยให้กับนักเรียนเลย ข้อคำถามข้อที่ 5 มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่คำพ้องเสียง ให้เวลานักเรียนคิดนะคะ ข้อใดไม่ใช่คำพ้องเสียง สำหรับในข้อนี้นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ จอกแหน อ่านว่าจอกแหน อีกคำหนึ่งอ่านว่าหวงแหน คำพ้องเสียงเนี่ยนะคะนักเรียนขาเวลาอ่านเนี่ยจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงเดียวกัน แต่เวลาเขียนคำเขียนนั้นจะต่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วันพุธ ดอกพุธ พระพุธ เห็นไหมคะ พุธ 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 อ่านออกเสียงเหมือนกันเลย แต่เวลาเขียนนั้นเขียนต่างกัน ความหมายของคำก็ต่างกันไปด้วยนะคะ มาดูข้อขอไข่ค่ะลูก อ่านว่าอะไรเอ่ย ย่า และย่า เห็นไหมคะลูก ตัวนี้นะคะยายาอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยแต่เวลาเขียนนั้นเขียนต่างกันเป็นคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ จำง่ายๆนะคะลูกพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่เวลาเขียนเขียนต่างกันความหมายของคำก็ต่างกันไปด้วยนะคะ ข้ององูเห็นไหมคะลูกวันศุกร์ข้าวสุกความสุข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 อ่านออกเสียงเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะคะแต่เวลาเขียนเขียนต่างกันความหมายของแต่ละคำก็ต่างกันไปด้วยนะคะดังนั้นข้อกอไก่ขอไข่งองูเป็นคำพ้องเสียงทั้งหมดเลยข้อที่ไม่ใช่คือข้อคอควายนะคะเพราะจอกแหนกับหวงแหนเนี่ยเป็นคำพ้องรูปกันเห็นไหมคะลูก เขียนเหมือนกันเลยนะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงนั้นอ่านออกเสียงต่างกันความหมายของคำก็ต่างกันไปด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ5ข้อนี้ใครได้คะแนนกันเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกคุณครูแพรวากันด้วยนะคะหวังว่าลูกศิษย์ที่รักของครูทุกคนจะได้คะแนนเต็ม5คะแนนทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้ในช่วงลองทำดูหนูทำได้ไปแล้วเรามาเข้าสู่ช่วงชวนกันคิดช่วยกันตอบกันค่ะคุณครูอยากจะให้นักเรียนทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ว่าโรงเรียนของนักเรียนเคยจัดกิจกรรมในวันภาษาไทยหรือไม่ ถ้ามีจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าไม่มีนักเรียนต้องการให้โรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรหรือนักเรียนมีความประทับใจอะไรในกิจกรรมวันภาษาไทยที่นักเรียนได้เคยเข้าร่วมนะคะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามท้ายบทเรียนในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาเล่มสีส้มในหน้า 74 ถึง 75 ข้อ 1 ถึง 5 เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในช่องทาง Google Classroom ส่งให้ถูกห้องนะคะคุณครูรอตรวจการบ้านอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูแพรวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ